สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะผมโบ๊ท Tomorrow นะผมวันนี้ก็เป็นวันที่เรานะครับออกเดินทางกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ปลายทางของเราก็คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตอนนี้พวกเราก็ได้ออกเดินทางมาแล้วนะครับวันนี้แดดร้อนมากๆเลยนะครับผมแดดจ้ามากนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าวันนี้จะเป็นยังไงหนทางข้างหน้า จะเป็นแบบไหน โอเค ไปกันเลยครับ
น้ำมันจะหมดครับทุกคน แวะสองปั๊มเก้าห้าหมดเกลี้ยง <laughs> โคตรสวยเลย เดี๋ยวเราต้องมาดูปั๊มหน้าว่าจะมีป่ะนะ ไม่รู้ถึงหรือเปล่าเนี่ยกลัวมากเลยน้ำมันตอนนี้แห้งมากๆเลย แค่เริ่มต้นก็เสี่ยวแล้ว เจอปั๊มแล้ว ไม่รู้ว่ามีเก้าห้าหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เรามาเที่ยวนะผมที่จังหวัดพิษณุโลกนะผมที่ภูหินร่องกล้านะฮะวันนี้ก็ กำลังเดินทางไปนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ วันนี้เดินทางประมาณ สี่ร้อยกิโล สี่ร้อยกว่านะอย่าดูกันว่าปลายทางที่นู่นจะเป็นไงนะผม ตอนนี้ก็ ถึงทางเข้าอุทยานแล้วนะภูหินร่องกล้านะครับ อันนี้ก็จะมี ค่าเข้ายี่สิบค่ารถสี่สิบถูกไหมเนี่ย <laughs> ถูกใช่ไหม
ถูกถูก อ๋อ
อ๋อค่ารถยี่สิบค่าเข้าสี่สิบใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ อ๋อ ถ้าจะจองกางเต็นท์จ่ายข้างบนนะครับ แล้วรถยนต์เท่าไหร่ครับหรือเท่ากัน
ถ้ารถยนต์จะเป็นคันละสามสิบบาทค่ะ
อ๋อสามสิบบาทเพิ่มมาสิบบาท โอเค อันนี้ก็จะเป็นแผนผังนะครับ อีกประมาณกี่โลครับข้างบน
สิบกิโลจ้ะ
สิบกิโลถึงใช่ไหมครับ ข้างบนมีข้าวขายไหมครับ
มีร้านอาหารมีอะไรอยู่ตรงจุดกลางเต็นท์เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับโอเค เดี๋ยวเราก็ไปซื้อข้าวข้างบนเนาะเฮ้ย
อ่า
รู้สึกไงครับ
เหนื่อยเลยวันนี้ <laughs> ขนาดไม่โดนฝน
นี่อยู่ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ จุดแดงใช่ไหม
อืม
ไป
เข้าไปหาฝนเลย
ไปกันต่อเราไปลุยกัน โหดูสวยมาก โอ้ย โคตรดี อันนี้อยู่ที่จุดชมวิวนะผม โหโคตรสวยฮะ สวยจริงๆ ดูงูนดิ วู้ฮู้ โคตรดี ตอนนี้ หกโมงครึ่งครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วแต่แสงยังแรงอยู่เลยนะ แสงแรงมาก สวยอะ แล้วข้างบนเป็นไงวะพี่สวยกว่านี้ไหมเนี่ย ต้นที่บอกมา ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะผมที่กางเต็นท์นะครับภูหินร่องกล้านะดูดิ ต้นไม้เยอะมากแบบวู้ฮู้ exclusive มากเลยนะ คนก็มีคนมากางกันเยอะนะครับดูมาเที่ยวเยอะมากนะ แต่ที่ที่นี่คือน่าโล่งมากนะผมโคตรโล่งอ่ะ ดูดิ อันนี้จะมีห้องน้ำด้วยนะ ได้ ได้หมดนะพี่ นี่จะเป็นแบบต้นไม้คือเยอะจริงๆนะเยอะมากอ่ะ ดูดิ โอ้โคตรดีแล้วแสงหลังสวยมาก โอเคตอนนี้ผมก็กำลัง หาที่กางเต็นท์อยู่นะกำลังวนๆดูนะว่าตรงไหนดีนะ ตอนนี้มองพี่มาตรงนี้นะ โคตรดีเลย feel ดีมากนะผมที่นี่ บรรยากาศคือดีมากๆเลยนะแล้วคืออากาศเย็นมาก โคตรดีอ่ะ กินข้าวไหมพี่กินข้าวไหม สวยมาก สวยสุดๆ ภูหินร่องกล้านะ สวยมาก ตอนนี้ก็ เดี๋ยวขอวะแวะกินข้าวนิดนึงเนาะ ท้องร้องมากๆเลยเดินทางทั้งวันเลยวันนี้คือสวยมากนะครับผมสวยจริงๆยอมรับ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อันนี้จะเป็น ร้านอาหารนะครับข้างบนนะ สังเกตว่า จะมี หมูกระทะหมูจุ่มด้วยนะ <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคนี่จะเป็น ร้านนะครับครัวดวงใจนะครับผม อืมใช่ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ร้านแล้วนะ นี่จะมีเมนูอาหารด้วยนะครับผม ดูจะมี สังเกต มีเมนูชุดเบรคฟาสต์ด้วยนะ ข้างบนนี้ไม่ต้องห่วงครับมีส้มตำด้วยนะ ปูปลาร้าก็มีนะตำไทยนะโอ้ ไม่ธรรมดานะครับที่นี่ สุดยอดจริงๆ ส้มตำไม่พอนะมีอาหารตามสั่งด้วยโหเมนูเยอะมากๆนะครับผม ยำวุ้นเส้นก็มีนะ โอ้โหเยอะจริงๆอ่ะ ต้มแซ่บซี่โครง วีด <laughs> นี่นี่เรามาข้างบนจริง <laughs> โอ้โห
เหลืออะไรมันก็ไม่รู้ บอกว่ามีมีครบ
ใช่ใช่มีครบมีครบทุกอย่างนะครับผมผมบอกเลยว่ามาข้างบนเนี่ยไม่มีอดอยากแน่นอน
เราจะเอาไปทานที่เต็นท์เหรอคะ หรือว่าจะยืมที่ร้านไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวพาเดินไป
ของทานเยอะมากนะ เลือกไม่ถูกเลย ที่นี่ก็ จะปิด ไม่เกิน สองถึงสาม ทุ่มนะครับ อันนี้อาหาร เย็นวันนี้นะครับ กะเพราหมูไข่เยี่ยวม้านี่จะเป็น
ข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนม
ฉ่ำเลย
<laughs> ฉ่ำมาก ครับผมตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะไปอาบน้ำ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำ ที่นี่นะเขาบอกว่ามีน้ำอุ่นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ห้องส้วมเยอะมาก นี่จะมีฝักบัวด้วยนะ ห้องอาบน้ำ นี่ อันนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะครับ
แจ๋วเลยครับ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เอ่อยี่สิบครับยี่สิบองศา ไม่มีฝนด้วยสบายสบาย สดชื่น ไม่ว่าจะนอนอยู่แล้ว
ไง หวานเจี๊ยบ
วันเจี๊ยบ
ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะครับ เต็นท์ผมค่อนข้างเล็กนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นเต็นท์นอนคนเดียวนะ อันนี้ก็ มีที่นอนลมนะครับ เห็นไหม จะมี หมอนลมนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นถุงนอน แต่แมลงคือ เต็มหัวเลยนะ แมลงคือเยอะมาก ไฟก็มีดวงเดียว
โอเค คืนนี้ก็ วันนี้ก็ฝากประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้นะครับว่า หมอกตอนเช้าจะเป็นยังไง จะสวยแค่ไหนนะ วันนี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า ขอตัวนอนก่อนนะครับผม ขอตัวลาไปนอนละ บ๊ายบาย ปิดไฟนะ Good Morning ตอนเช้า อรุณสวัสดิ์อีกสักรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงนะครับผม วันนี้เสียดายมากไม่มีหมอก ถ้ามีหมอกวันนี้ผมว่าน่าจะสวยนะ แต่วันนี้ไม่มีหมอกเลยนะ แต่ว่าแสงลงสวยมาก นี่จะมีคนมากางเต็นท์กันนะครับ ก็ละเยอะนะ หลายเต็นท์เลยนะครับ แต่บรรยากาศดีนะเมื่อคืน บรรยากาศประมาณ ยี่สิบองศานะประมาณนี้ ตอนเช้าก็บรรยากาศดีนะครับ ต้นสนเยอะมากๆเลยนะครับ คือที่นี่ต้นสนจะล้อมรอบเลยนะ ใครต้องการความสงบนะครับ ก็แนะนำที่นี่นะ ภูหินร่องกล้านะ ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าแมลงเยอะนิดนึงนะ เมื่อกี้ผมโดนตรงนี้ไปที นี่ เป็นตุ่มเลยไม่รู้โดนตัวอะไร ที่แขนก็โดนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนแมลงอะไร แต่บอกที่นี่ถ้าฝนตกนะ จะมีหมอก คือที่นี่ก็รองรับคนเยอะนะ พูดถึงอะ เพราะช่วงเทศกาลที่นี่คือเยอะมากๆเลยนะ คนนะ แต่ใครอยากได้สงบสงบก็แนะนำวันธรรมดา ผมกำลัง ไปดูนะครับ จุลศิษย์พาร์คไม่ใช่ อันนี้ ผมจะพามาดูนี่ นี่คือหินนะ ตอนแรกผมคิดว่าดิน ตรงนี้ครับ เขาเขียนไว้ว่า รอยตีนไดโนเสาร์ ผมก็งงว่า เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงนะ แต่เดินต้องระวังลื่นนิดนึงนะ รอยตีนไดโนเสาร์ ห้ามเหยียบย่ำบริเวณนี้ ผมดูไม่ออก อ๋อ นี่ไง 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 มันจะเป็นรอยเท้า เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์เลย เหมือนเขาจะวางกรอบไว้ให้นะครับ ให้เราเห็นนะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ไม่เคย ไม่เคยเจอนะ อุทยานที่มีรอยเท้าไดโนเสาร์ มันคือไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ เทอโรพอด ไดโนเสาร์กินเนื้อ เนี่ย รอยเท้า อันนี้เป็นจากการค้นพบนะครับ มีทั้งหมดสามจุดนะครับ นี่เขาจะอันนี้ไว้เลย